สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยน่ารู้กับครูฟ้านะคะ วันนี้นะคะครูฟ้าก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความหมายของชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ ว่ามีกี่ชนิดและก็อะไรบ้างนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังได้เลย หนึ่ง คำนามนะคะ คำนามหมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ พืช สถานที่ สภาพ อาการ ลักษณะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม เช่นคำว่าคน ปลา ตะกร้า ไก่ ประเทศไทย จังหวัดพิจิตร การออกกำลังกาย การศึกษา ความดี ความงาม กอไผ่ กรรมกร ฝูง ตัว เป็นต้นค่ะ สอง คำสรรพนามค่ะ คำสรรพนามนะคะ หมายถึงคำที่ใช้แทนคำนามที่กล่าวถึงมาแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำอีกนะคะ เช่นคำว่า ฉัน เรา ดิฉัน กระผม กู คุณ ท่าน ไต่เท้า เขา มัน สิ่งใด ผู้ใด นี่ นั่น อะไร ใคร บ้าง เป็นต้นค่ะ สาม คำกริยาค่ะ คำกริยาหมายถึงคำแสดงอาการ การกระทำ หรือบอกสภาพของคำนาม หรือคำสรรพนามนะคะ เพื่อให้ได้ความ เช่นคำว่า กิน เดิน นั่ง นอน เล่น จับ เขียน อ่าน เป็น คือ ถูก คล้าย เป็นต้นค่ะ สี่ คำวิเศษค่ะ คำวิเศษนะคะ หมายถึงคำที่ใช้ประกอบ หรือขยายคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา หรือคำวิเศษนะคะ เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนขึ้น และก็ละเอียดมากขึ้นนั่นเองค่ะ ห้า นะคะ คำบุพบทนะคะ หมายถึงคำที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำหรือประโยคเพื่อให้ทราบว่าคำหรือกลุ่มคำที่ตามหลังคำบุพบทนั้นเกี่ยวข้องกับกลุ่มคำข้างหน้าในประโยคในลักษณะใดนะคะ เช่น กับ แก่ แต่ ต่อ ด้วย โดย ตาม ข้าง ถึง จาก ใน บน ใต้ สิ้น สำหรับ นอก เพื่อ ของ เกือบ ตั้งแต่ แห่ง ที่ เป็นต้นค่ะ หก นะคะ คำสันธานนะคะ คำสันธานหมายถึงคำที่ใช้เชื่อมประโยคหรือข้อความกับข้อความนะคะ เพื่อทำให้ประโยคนั้นรัดกุมกระชับและสละสลวยนะคะ ใช้คำว่า และ แล้ว จึง แต่ หรือ เพราะ เหตุเพราะ เป็นต้นนั่นเองค่ะ และก็เจ็ดนะคะคำอุทานนะคะคำอุทานหมายถึงคำที่แสดงอารมณ์ของผู้พูดในขณะที่ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูดนะคะ เช่นคำว่า อุ๊ย เอ๊ะ ว้าย โถ อนิจจา อ๋อ เป็นต้นนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า เฮ้อ ค่อยยังชั่วที่เขาปลอดภัย และนี่นะคะก็เป็นความหมายของชนิดของคำในภาษาไทยทั้ง เจ็ด ชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอธิบายนะคะความหมายของแต่ละชนิดที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย